MBK Center Paradise Park The Nine Center พระราม 9 ศูนย์การค้าเครือ MBK ฉลองเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ Chinese New Year 2025 ทรัพย์มั่งคั่งปัญญาหลักแหลมมะเส็งมหาเฮง รับโชคมั่งมีรับทรัพย์มั่งคั่งลุ้นทองคำแท่งและของรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท พร้อมตื่นตาตื่นใจกับศิลปวัฒนธรรมจีนอันสวยงามและหาชมได้ยาก การแสดงงิ้วเทพเจ้าอวยพร หนึ่งในการแสดงที่หาชมยากและเป็นสัญลักษณ์สำคัญของเทศกาลตรุษจีน การแสดงกายกรรมจีนโบราณ เวิร์กช็อปเขียนตัวอักษรจีนคำมงคล ร่วมสัมผัสเสน่ห์วัฒนธรรมจีนสุดยิ่งใหญ่ อิ่มเอมกับบรรยากาศแห่งความสุขและรับพลังความมั่งคั่งตลอดทั้งปี ที่ศูนย์การค้าในเครือ MBK ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะณวันนี้นะคะ เก๋ในฐานะตัวแทนของ MBK Group นะคะ ซึ่งมีศูนย์การค้าอยู่ทั้งหมดเนี่ยหลายศูนย์ด้วยกันหน้าที่แห่งนี้ก็คือ MBK Center นะคะ ในปีนี้นะคะเนื่องในโอกาสของตัววันตรุษจีนนะคะ ก็ต้องขออวยพรซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆคนนะคะ มั่งคั่งมั่งมีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ โดยกิจกรรมวันนี้นะคะ เก๋จะขอเชิญชวนให้มาที่ MBK Center ก็คือ เราจะมีกิจกรรมโดยการแสดงยิ่งใหญ่นะคะอลังการงานโชว์ 5 วันเต็ม โดยในแต่ละวันเนี่ยเป็นการโชว์ที่แตกต่างไม่เหมือนกันเลยนะคะ โดยการแสดงโชว์เนี้ยเป็นทีมของสิงโตมังกรที่ชนะเลิศนะคะ เป็นแชมป์ประเทศไทย แล้วก็เป็นแชมป์อันดับ 3 ของโลกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะคะ มีในส่วนของการรับรางวัลลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัลได้ทองคำแท่งนะคะ โดยจะมีในส่วนของตัวเนี้ยตัวโปรโมชั่นเนี้ยจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ต้อนรับปีมะเส็งมหาเฮงค่ะ
ก็ตรุษจีนนี้ถ้าคุณไม่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัด ผมแนะนำให้มา MBK Center ครับ แล้วคุณจะมีความสุขพร้อมได้รับของรางวัลมากมายจากพวกเราครับ
ครับ
ก็ ผมเล้งรัตพลนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวตรุษจีนที่ MBK Center นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเห็นโชว์ก็ตกตะลึงสุดทึ่งมากๆ ก็สุดยอดมากๆครับที่จัดงานดีๆนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
ใช่ครับสแตมก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่ MBK นะครับ ปีมะเส็งปีงูเล็กที่ MBK Center นะครับ ก็โชว์ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยครับ ก็อยากให้เชิญชวนมากันเยอะๆเลยนะครับ
มาเที่ยวกันได้ทุกวันนะคะ ในแต่ละวันโชว์ไม่มีซ้ำเลยค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ลุ้นรางวัลก็คือทองคำแท่งค่ะ แล้วก็ gift voucher ค่ะ